สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Frederic Constant ในรหัส Ref เอฟ ซี ขีดสามหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี สี่ ซี สองห้า นะครับ ในรุ่น Classics Carree นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลา เปลี่ยนซีลยางกันน้ำ แล้วก็ทดสอบระบบการกันน้ำของนาฬิกานะครับ และมาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นถูกถอดทุกชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ รวมถึงการประกอบกลับเข้าไปแล้วก็หยอดน้ำมันจักรทุกชิ้นส่วนนะครับ และก็นี่ก็จะเป็นภาพของนาฬิกาเมื่อหยอดน้ำมันเสร็จนะครับ นาฬิกาก็จะมีการเดินที่เที่ยงตรงยิ่งขึ้นนะครับกำลังจะพุ่งไปถึง สามร้อยสอง amplitude นะครับ เฉลี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้า นะครับ amplitude นะครับนาฬิกาเดินบวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นั้นเดินบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็นบวก หนึ่ง นะครับ แล้วก็เส้นจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ มีความตรงแล้วก็สวยงามนะครับทำให้ทราบได้เลยว่านาฬิกานั้นจะไม่มีคราบน้ำมันที่เยิ้มออกมาหลังจากการหยอดน้ำมันจักรนะครับ หลังจากที่เรา service ในเรื่องของกำลังของเครื่องเสร็จนะครับ เราก็จะมา test ทดสอบตัวเรือนนาฬิกานะครับ ว่ายังสามารถกันน้ำได้ดีอยู่ไหมนะครับ โดยการนำตัวเรือนและเม็ดมะยมนะครับ รวมถึงฝาหลังมาทดสอบในเครื่องทดสอบกันน้ำของนาฬิกานะครับ จะวัดกันที่ ศูนย์จุดสาม บาร์นะครับ หรือว่าเทียบเท่าความลึก สามสิบ เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาประกอบเข้ากับตัวเรือน แล้วก็ทดสอบในเรื่องของเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับ การเดินนะครับบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เท่าเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ beat error นั้นดีมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือว่าในการเดินเสถียรนะครับ เป็นการ service ที่ perfect อีกเรือนหนึ่งนะฮะ และนาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ ก็สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ แล้วก็อีกช่องทางตอนนี้ก็จะมี ไลน์ Official ของ Modify Watch ให้ท่านได้ติดต่อเข้ามานะครับ โดยการส่งรูปของนาฬิกานะครับ แล้วก็บอกเล่าถึงอาการนะครับ แล้วก็นำนาฬิกามาตรวจสอบ แล้วก็เช็คสภาพได้นะครับ ที่ Modify Watch Company Limited นะครับ หรือว่าถ้าหากต้องการที่จะนำนาฬิกาของท่านนะครับ มา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ ร้านก็จะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมด้วยการบอกเล่าเรื่องราว พร้อมด้วยการบอกเล่าเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ